สวัสดีชาวปีระกาทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ภาพรวมให้กับเพื่อนๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะ ว่าเรื่องราวชีวิตนะคะของเพื่อนๆในปีนี้นะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ของเพื่อนๆชาวปีระกานะ เรามาดูกันที่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ของเพื่อนๆกันก่อนเลยเนาะ การงานการเงินนะคะ ในปีนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ จะไปในทิศทางนะคะ ทิศทางไหนเนาะ มาดูกันนะ อ่ะ ไปแรกนะคะ หนึ่งดาบมาเลย ตามมาด้วย ไพ่เดทนะคะ เด็กถ้วย ห้าดาบ The Lover High Priestess นะคะ The Fool เหมือนปีนี้มันจะมีการตัดสินใจนะคะ ที่ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของตัวคุณเพื่อนๆเหมือนกันนะ เก้าไม้เท้านะคะ คิงดาบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอัศวินถ้วย โอเคอะ เรื่องการงานนะคะ ของเพื่อนๆในปีนี้นะคะ ตัวคุณมีเรื่องเข้ามานะ ที่ต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าการทำงานนะคะ ของคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนาะ อาจจะค่อนข้างมีปัญหานะคะ มีความขัดแย้งอะไรกับผู้ร่วมงานนะคะ คนในที่ทำงานของตัวคุณนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าหัวหน้างานของคุณนะคะ ค่อนข้าง เพ่งเล็งคุณเนาะ หรือว่าเขาไม่ค่อยจะส่งเสริมหรือว่าสนับสนุน support คุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บางทีก็ออกแนวเหมือนค่อนข้างจ้องจับผิดคุณนะคะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดเนาะ รู้สึกเหมือน กระดิกตัวทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ เหมือนทำอะไรก็ผิดนะคะ ทำให้ตัวคุณนะคะ อาจจะรู้สึกว่า คุณนะคะ จะต้องกลับมาถามตัวเองให้ดีๆ อีกครั้งหนึ่งแล้วแหละ ว่าคุณนะคะ ควรจะ ทำต่อไปไหม หรือว่า จะตัดสินใจเลือกทางเดินนะคะ ให้กับชีวิตของตัวเองยังไงต่อไปดีนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มนะคะ ที่ออกมาจากพลังงานหน้าไพ่นะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจแหละ ที่อยากจะ ตัดจบนะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจนะคะ ลาออกนะ จากงานที่คุณทำอยู่ เพื่อที่ตัวคุณน่ะ จะได้ออกไปทำในสิ่งที่ตัวคุณนะคะ ต้องการจริงๆเนาะ หรือว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดมามากพอแล้วอะ คุณอยากเป็นอิสระนะคะ แล้วก็บางทีอะ บรรยากาศในที่ทำงานของคุณนะคะ มัน มันไม่น่าทำงานอะเนาะ <laughs> ถ้าให้พูดตรงๆมันก็ไม่ชวนให้คุณอยากจะทำงานสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีก็พูดอะไรไปก็มีแต่คนขัดแย้งคุณไม่เห็นด้วยกับคุณนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีแต่ความขัดแย้งทัศนคติความคิดเห็นอะไร ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานของคุณคนในทีมของคุณนะคะ มันค่อนข้างสวนทางกันหมดเลยนะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ อาจจะมีประเด็นนะคะ มีปัญหา มีปากเสียงนะ มีการโต้เถียงอะไรกันเกิดขึ้นด้วยก็ได้อันเป็นเหตุนะคะ นำพาให้ตัวคุณนะ จะต้องมีการตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ในบางท่านก็เลยตัดสินใจนะ ที่จะลาออกจากงานนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นการ เอ่อ ถ้าเคสที่ค่อนข้างแบบว่าแย่นิดนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับถูกเลิกจ้างนะคะ อ่ะ ก็มีสองแบบนะคะ ถ้าไม่ลาออกเองก็อาจจะเป็นการถูกเลิกจ้างประมาณนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะก็ได้มีการกลั่นกรองมาพอสมควรแล้วแหละ ว่าตัวคุณน่ะ ลึกๆแล้วคุณก็รู้สึกแหละว่าคุณน่ะก็ไม่ค่อยเหมาะกับที่นี่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณน่ะจริงๆคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ แต่ว่าบางทีคุณไปอยู่ผิดที่ แล้ว เอ่อ ที่ที่คุณอยู่อ่ะ เขาก็ไม่ได้ให้คุณนะคะ แสดงศักยภาพของคุณได้เท่าที่ควรเนาะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเออ มันก็อึดอัดแหละ ถ้าให้อยู่ต่อมันก็ไม่ work เหมือนกัน มันก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอิสระ มันไม่เป็นตัวของตัวเอง บางทีคุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณ คิดไว้แบบหนึ่งเนาะ แต่ว่า อ่ะ หัวหน้างานของคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณ ไม่เห็นด้วยกับคุณ แล้วก็พยายามแบบว่าให้คุณ ไปทำในอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มันไม่ใช่ตัวคุณเลย มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะรู้สึกว่า เออ เราคงไม่เหมาะกับที่นี่แล้วแหละนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าการที่เพื่อนๆนะคะ จะตัดสินใจ ลาออกจากงานที่ตัวคุณทำอยู่นี้อ่ะ มันจะต้องมีงานใหม่เข้ามารองรับนะ อืม เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะจะมีการ เอ่อ เหมือนกับหางานใหม่อ่ะ เตรียมรอไว้แล้วนะคะ ดูดูเล็งๆนะคะ มีการไปสมัครงานนะคะ ไปสัมภาษณ์งานใหม่ไว้แล้วนะ แล้วก็ให้ตัวคุณนะคะ ได้งานใหม่ก่อนนะ ค่อยแจ้งลาออกนะคะ กับที่ทำงานของคุณเนาะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ จะ มีนะ งานใหม่เข้ามานะ ให้ตัวคุณนะคะ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ในปีนี้ บางทีมันอาจจะ เป็นการที่ตัวคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ผิดที่เนาะ แต่ทีเนี้ยว่าไอ้ที่ใหม่ที่คุณจะไปเนี่ย หรือว่าที่ใหม่ที่กำลังจะ ที่กำลังจะได้ไปเริ่มงานด้วยเนี่ย มันดูแล้วอ่ะ เหมือนว่ามันน่าจะตรงไทป์กับตัวคุณมากกว่านะคะ อาจจะเป็นแนวที่คุณชอบ แนวที่คุณถนัด แนวที่คุณรู้สึกว่า เออ ฉันเหมาะกับ ทางนี้มากกว่านะคะ แล้วก็งานใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะมีคนที่เป็นเพื่อนของคุณ คนที่รู้จักนะคะ เพื่อนฝูงสังคม connection ของคุณนะคะ เขาอาจจะมาบอกคุณก็ได้นะคะว่าเอ้ยมีตรงนั้นตรงนี้นะคะ ให้คุณลองไปสมัครดูนะคะอ่ะก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นเนาะถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะ ขอให้ตัวคุณนะหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยแจ้งลาออกกับที่ทำงานของคุณนะ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า บางท่านถ้าเกิดว่าเป็นแนวทำอาชีพอิสระเนาะหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในปีนี้นะ ก็ดูเหมือนว่าตัวคุณเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีการเหมือนกับว่าเลิกเลิกทำบางสิ่งบางอย่างไป เพราะว่าตัวคุณนะเหมือนว่าคุณมีไอเดียใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆ ในการทำธุรกิจของคุณนะคะ แล้วคุณก็อาจจะดูนะว่าไอสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ อันไหนที่มัน work คุณเก็บไว้ แต่ถ้าอันไหนที่คุณรู้สึกว่าเออมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันถึงทางตันแล้วนะคะ อันนั้นก็อาจจะตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็มันจะมีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้ามาแทนที่นะอ่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบเนี่ยแหละนะคะ เป็นสิ่งที่คุณถนัดนะ ให้ตัวคุณนะคะได้สามารถที่จะนำมันมานะคะ เริ่มต้นนะทำเป็นอาชีพของคุณในปีนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่เหรียญไม่ขึ้นนะไพ่เหรียญไม่มาเลย แต่ว่าลักษณะในปีนี้ของคุณเพื่อนๆนะดูเหมือนว่าสิ่งที่ตัวคุณโฟกัสนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการเงินเนาะมันเป็นในเรื่องของความสบายใจในการทำงานมากกว่านะคะ คือตัวคุณน่ะอยู่ที่ไหนก็ได้แหละ อยู่ตรงไหนก็ได้แหละ แต่ขอให้ตัวคุณนะมีความสบายใจเข้าไว้อะส่วนเรื่องของเงินทองหรือว่ารายได้นะคะ บางทีคุณก็ไม่ได้ถึงกับว่าจะต้องไปซีเรียสหรือว่าไปกดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นเนาะเอาเป็นว่าในปีนี้นะคะ การเงินของคุณเพื่อนๆนะคะ มันก็พ่วงมากับเรื่องของการงานของคุณเนี่ยแหละเนาะถ้าหากว่าคุณนะคะ ไปอยู่ตรงไหนแล้วคุณสบายใจ คุณก็รู้สึกว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วแหละนะคะ คุณก็เลยอาจจะแค่แบบว่าเออขอให้ฉันแบบได้ทำงานที่มันถูกใจ ได้ทำงานที่ฉันชอบ แค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนเรื่องเงินนะคะ ดูแล้วอ่ะมันไม่น่าเป็นปัญหา เพราะว่าตัวคุณนะคะ เหมือนว่ามันมีความคิดริเริ่ม มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียอะไรใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณนี่แหละ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณได้ลงมือนะคะทำงานของคุณเนาะ หรือว่าทำธุรกิจของคุณ แล้วเดี๋ยวเงินนะคะ มันก็ตามมาเองเนาะ เพราะว่าถ้าในปีนี้ถ้าตัวคุณน่ะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ได้กลับมามีความสุขนะคะ ในเส้นทางที่คุณเลือกเดินน่ะ เราก็เชื่อว่าชีวิตของคุณมันน่าจะมีความสุขนะคะ ในทุกๆด้านมากยิ่งขึ้นนะคะ กว่ามากกว่าปีที่มันผ่านๆมานะคะ อ่ะ อันนี้คือเป็นภาพรวมนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะของเพื่อนๆนะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่ถ้าตัวคุณอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วคุณไม่อยากฉายเดี่ยว คุณอยากจะมีหุ้นส่วนนะคะ ก็สามารถมีได้นะคะ หุ้นส่วนนะ ตัวคุณก็อาจจะได้พบได้เจอนะคะ กับคนที่เขา เอ่อ ไปในทิศทางเดียวกันกับคุณเนาะ ก็สามารถมา ลงหุ้นนะคะ ทำธุรกิจร่วมกันได้ แต่ว่า ขอให้หุ้นส่วนอย่ามีหลายคนนะคะ อาจจะแค่แบบ คุณนะคะ กับเพื่อนของคุณหุ้นกันแค่สองคนอะไรประมาณนี้ก็พอ เพราะว่าถ้าหากว่าหุ้นกันหลายคนนะคะ มากคนมากความนะคะ ก็ไม่แนะนำเนาะ อาจจะแค่แบบมีเพื่อนร่วมหุ้นนะคะ สักหนึ่งคนสองคนแค่นั้นพอ แต่อย่ามากกว่านั้นเนาะ อ่ะ ก็เป็นปีที่ตัวคุณนะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ แล้วก็ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้คุณเพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ กับเส้นทางนะ ที่ตัวคุณนะคะ เลือกเดินนะ ต่อจากนี้ไป อะไรที่มันอึดอัดไม่สบายใจนะคะ มันผ่านไปแล้วเนาะ ก็ให้ตัวคุณเริ่มต้นนะคะ กับสิ่งใหม่ๆนะคะ ไปต่อค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ของเพื่อนๆ ภาพรวมนะคะ ในปีนี้ทุกสถานะเลยนะคะ ทั้งคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูกันภาพรวมในปีนี้ The World นะคะ ขึ้นมา สิบถ้วย Justice นะคะ The Moon สิบไม้เท้า The Star นะคะ สี่ถ้วย The Emperor Judgment และสามเหรียญนะคะ อ่ะ เรื่องราวความรักของเพื่อนๆนะคะ ในปีนี้ เรามาดูกันที่สถานะคนโสดก่อนเลยเนาะ คนโสดนะคะ ในปีนี้ดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วเหมือนว่าตัวคุณ ตัวคุณเหมือนคุณอยากมีความรักแหละนะ แต่ว่า บางทีนะคะ คนที่เข้ามานะ คุณก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่เนาะ คนที่มาก็ยังไม่ใช่ คนที่ใช่ก็ยังไม่มา ในบางท่านนะคะ อาจจะเป็นความรักบนโลกออนไลน์ด้วยนะ อาจจะไปพบไปเจอกันนะคะ ผ่านช่องทางเนาะ โซเชียลออนไลน์นะคะ เข้ามาก็ได้ ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ ดูดีๆนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นความรักบนโลกออนไลน์นะคะ อาจจะต้อง ระมัดระวังนะคะ คนที่เขาแบบเข้ามา แล้วก็ มีพฤติกรรมอะไรแปลกๆนะ แบบค่อนข้างดูลึกลับดูไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีในเรื่องของการแบบว่าปกปิดนะคะ ปิดบังโกหกหลอกลวงอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นรักออนไลน์นะ ก็ต้องระวังเนาะ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า บางทีนะคะ ตัวคุณ เอ่อ อาจจะได้ เหมือนกับเรียกว่าอะไรล่ะ มันขึ้นเป็นสามเหรียญขึ้นมาน่ะ เหมือนว่าบางท่านน่ะ ตัวคุณอาจจะไปแอบชอบใคร ในที่ทำงานก็ได้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ อืม หรือว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันกับคุณก็ได้นะ แล้วตัวคุณนะคะ เหมือนว่า เหมือนว่าคุณอยากจะ อยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาอะ เออ แต่ว่าบางทีนะคะ เขาคนนั้นนะ อาจจะรู้สึกแบบว่า เออ ให้คุณได้แค่ความเป็นเพื่อนน่ะ ประมาณนั้น มันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆไปบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะ ภาพรวมในปีนี้เหมือนว่าเพื่อนๆคนโสดน่ะ ตัวคุณน่ะ ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานนะคะ ซะมากกว่านะ การงานของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณนะคะ บางท่านนะอาจจะ ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะคะ ในครอบครัวของคุณ หรือว่าบางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะทำงานจนยุ่งแล้วแหละเนาะ งานยุ่งงานเหนื่อยงานหนักนะคะ จนไม่ค่อยมีเวลาไปสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ก็ได้ด้วยนะ ในบางท่านนะคะ ตัวคุณ คนโสดบางท่านนะเหมือนว่าตัวคุณ เอ่อ มีความนั่งคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่อะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ ในชีวิตของคุณก็ได้นะ ที่คุณกับเขาอะเคยมีการตัดจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว เออ เคยคบกัน เคยคุยกันนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะเคยจบกันไป แล้วก็จบกันไปเมื่อนานมาแล้วด้วยนะ แต่ทีนี้ว่าเหมือนว่าตัวคุณเองอะ มันมีความรู้สึกว่า ยัง อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ แต่ว่าตัวคุณนะคะ ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ยังมองไม่เห็นหนทางนะ เหมือนว่าอยากจะกลับไปปรับความเข้าใจกับเขา อืม อยากกลับไปพูดคุยกับเขา แต่ว่าบางทีนะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะ ไม่เคยมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะ คือแบบจบกันไปนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้คุยกันไปเลย แต่พอเวลามันผ่านไปนะคะ ตัวคุณกลับยิ่งรู้สึกว่าตัวคุณ อยากจะปรับความเข้าใจกับคนคนนี้ ในบางท่านนะคะ ตัวคุณนะอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรากับเขา กลับมาเป็นอะไรกันไม่ได้ อย่างน้อยๆ ให้กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ยังดีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ในปีนี้ตัวคุณ อาจจะได้พบได้เจอนะคะ กับใครที่เขา เป็นคนเด่นคนดัง เป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณก็ได้นะ คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นดาราศิลปินนักร้อง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นเน็ตไอดอล อะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณ อยากจะเข้าใกล้คนคนนี้ แต่ว่าคุณก็เข้าไม่ถึงตัวเขาสักทีอะประมาณนั้น อารมณ์เหมือนคุณ เหมือนคุณ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะกับความสัมพันธ์เนี้ย อืม อ่ะ ก็เอาเป็นว่าในปีนี้นะคะ ดูแล้ว อาจจะยังค่อนข้างดูเหงาๆอยู่เหมือนกันเนาะ ดูเบื่อๆเซ็งๆไปบ้างนะคะ แต่ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ พยายามอยู่กับตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ พยายามทำชีวิตของคุณนะคะ ให้มันแฮปปี้มีความสุขเนาะ ถ้าหากว่าความรักนะคะที่เข้ามานะ มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่อะ ก็ขอให้ตัวคุณอย่างน้อยๆอะก็พยายามมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัวของคุณให้มากๆนะคะ ส่วนเรื่องความรักอะบางท่านนะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาก็ได้นะ เพราะว่าบางทีตัวคุณไปโฟกัสเรื่องการงานก็เหนื่อยแล้วนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ในบางท่านก็ ยังเฝ้ารอคอยนะคะ คนเก่าๆให้ย้อนคืนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าพลังงานมันก็ อาจจะเห็นได้แค่แบบภาพรวมกว้างๆนะคะ ว่าคุณกับคนเก่าๆของคุณก็อาจจะมีเกณฑ์แหละที่อาจจะได้แบบโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะได้มาพูดคุยอะไรกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของการจะสานความสัมพันธ์กันต่อนั้นนะคะ <laughs> มันอาจจะต้องแบบว่าไปดูเจาะลึกแบบส่วนตัวกันไปอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าถัดมานะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ มีคู่ มีคู่แต่มีประเด็นเนาะ ในปีนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ดูเหมือนว่าบางท่านนะคะ ที่ผ่านมานะ คนมีคู่เนี่ย คุณกับคู่ของคุณเนี่ย อาจจะเคยมีการแบบว่า ตัดสินใจนะคะ ยุติ บทบาทของการเป็นคู่กันไปแล้วแหละ เออ อาจจะมีการแบบเลิกลาหย่าร้างอะไรกันไป หรือว่าบางท่านนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนนะคะ ของการเลิกลาหย่าร้างอะไรกันนะ แต่ว่า ดูแล้วอะในปีนี้ คุณนะคะกับ คู่กรณีของคุณนะที่มีประเด็นกันเนี่ย เหมือนว่ามันก็จะวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของกันและกันเนี่ยแหละ เพราะว่าบางท่านนะคุณกับเขาอะเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้วนะคะ มันก็ไปในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ว่าถ้ามีปัญหากันถ้าเคย เอ่อ แยกห่างกันไป เคยแยกกันอยู่ห่างหายกันไปนะมันก็จะมีการกลับมานะคะ รวมตัวกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณกับ กับเขาคนนั้นเนาะ กลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าบางทีนะคะ คุณสองคนอาจจะยังต้องมีอะไรที่มันจะต้องปรับเข้าหากันนะคะ อีกเยอะพอสมควรนะ มันก็อาจจะทำให้ เอ่อ บางช่วงที่คุณกับคนรักของคุณกลับมาดีกัน มันก็โอเคแหละ มันก็แฮปปี้มีความสุขแหละเป็นสิบถ้วย แต่ว่าบางทีนะคะ มันก็อาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือว่าบางทีก็รู้สึกแบบ มีอะไรที่อยากถามอยู่ในใจ อยากถามแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรประมาณนั้น มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ อ่ะ ทางที่ดีนะคะ คุณสองคนนะ ถ้ารักกันนะคะ ก็พยายามสื่อสารกันให้มากๆ พยายามพูดคุยกันเยอะๆนะคะ จะได้รู้ถึงความรู้สึกนะคะ ฝั่งคุณฝั่งเขากันด้วยเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งอึดอัดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบว่าถามตัวเองนะคะ ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ถามตัวเองว่าคงไม่ได้คำตอบเนาะ คุณก็คงต้องแบบเนี่ยแหละ ถามคู่ของคุณเนี่ยแหละนะคะ ว่ามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหน หรือว่าเอ้ยเธอทำตรงนั้น เออ มันไม่ค่อยโอเค อะไรเงี้ย เปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าไหม อะไรเงี้ย มันคือการแบบ พยายามปรับตัวเข้าหากันให้มากขึ้นนะ แล้วก็เรียนรู้กันให้มากขึ้นนะคะ มันก็น่าจะทำให้ตัวคุณนะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในปีนี้นะ สำหรับคนมีคู่ อ่ะ และก็ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในปีนี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในปีนี้ดูแล้วก็ยังอึมครึมอยู่เหมือนเดิมนะคะ และตัวคุณก็ค่อนข้างเบื่อเหมือนกันนะคะ กับ กับสถานะที่มันไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้อ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวคุณนะคะ น่าจะมีการพยายามอย่างหนักแล้วแหละเนาะ ที่อยากจะให้เขาคนนั้นน่ะ ตัดสินใจให้มันชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะคบกับคุณแบบไหน อ่ะ จะเป็นแฟนกันไหม หรือว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปในทิศทางไหน แต่ว่า ตัวคุณน่ะ ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนอยู่ดีนะคะ และในปีนี้เหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ ก็ อาจจะรู้สึกว่า เออ มันก็เบื่อแล้วแหละ อ่ะ อาจจะเริ่มรู้สึกเบื่อนะ ไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากจะทุ่มเทอะไรนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้แล้วเนาะ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการเหมือนกับว่ายอมถอยกลับมา ถ้ามันเป็นคนรักไม่ได้ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนากันไปไม่ได้ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการเลือกนะ ที่จะถอยกลับมา แล้วก็ เป็นแค่เพื่อนกันแค่นั้นก็พอนะคะ อ่ะ แล้วบางท่านนะคะ ตัวคุณ ก็อาจจะเหมือนกับว่า มีคนอื่นๆนะคะ มีคนใหม่ๆอ่ะเข้ามานะ ได้พบเจอได้พูดคุยนะคะ กับตัวคุณในปีนี้นะ แต่ว่าบางท่านนะตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่า ก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ กับคนที่เข้ามานะ เหมือนว่าคุณ เหมือนว่าคุณอยากได้คนรักที่เข้ามา แล้วก็ชัดเจนกับคุณน่ะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นน่ะแต่ว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องความรักของเพื่อนๆที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในปีนี้ มันก็เป็นอะไรที่ตัวคุณ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าพยายามมาเยอะแล้วสุดท้ายมันไม่ได้อะไร ตัวคุณก็ขอแบบเอออยู่เฉยๆก็แล้วกันเนาะแล้วถ้าใครจะเข้ามานะคะเหมือนว่าคุณก็อาจจะให้เขาเป็นได้แค่เพื่อนนะคะกับคุณในปีนี้ไปเนาะหรือว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออก็ไม่ได้ปิดใจนะคะ แต่ว่าให้คนที่เข้ามานะคุณอาจจะดูๆกันไปก่อนนะคะคุยๆกันไปก่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปเปิดใจให้ใครขนาดนั้นเนาะมันเป็นการที่เหมือนกับว่ามันต้องมีการเรียนรู้นะคะกันอีกเยอะนะอืม อ่ะประมาณนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในปีนี้เนาะ ภาพรวมนะคะ ก็ถ้าหากว่าตัวคุณนะคะ ก็ยังไม่ได้ถูกใจใครจริงๆก็ไม่เป็นไรเนาะก็ให้ตัวคุณนะคะโฟกัสกับเรื่องการทำงานของคุณไปก่อนก็ได้เนาะ ดูไพ่ Romance Angel นะคะอ่ะ Worth Waiting for ไพ่เขาบอกว่าให้รอนะ อ่ะรออีกสักนิดนะคะบางที จังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ได้เนาะ Let your friend help you นะคะแล้วก็ stay optimistic about your love life นะ ไพ่เขาบอกว่าให้ใจเย็นๆสิอ่ะใจเย็นๆอดทนรออีกหน่อยนะคะ บางทีอ่ะคนที่คุณกำลังรออยู่เขาอาจจะกำลังกำลังเดินทางมามาพบมาเจอคุณอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครที่แบบ กำลังรอคอยใครคนหนึ่งอยู่อะ ถ้าคุณรอคอยคนเก่าๆให้กลับมานะเพราะเหมือนแบบเพื่อนๆบางท่านตัวคุณแบบ ยังมีความหวังอะแล้วก็มีการแบบหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆอะกับใครคนหนึ่งอะ ถ้าคุณรอคอยคนเก่าๆของคุณอยู่นั่นน่ะไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะ ใจเย็นๆนะคะการรอคอยของคุณนะคะมันคุ้มค่านะที่จะรอ แล้วก็ในความสัมพันธ์นะคะบางทีอะ มันอาจจะต้องมี ให้เพื่อนนะคะเข้ามาช่วยนะบางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันอาจจะมีเพื่อนคนเดียวกัน อาจจะต้องให้เพื่อนนะคะเข้ามาช่วยนะเป็นตัวกลางนะคะ ให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอหรือได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาปรับความเข้าใจอะไรกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เนาะ ก็ขอให้ตัวคุณเพื่อนๆนะคะพยายาม positive thinking เนาะก็คือคิดในแง่บวกนะคะมองในแง่บวกนะแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในพลังแห่งความรักนะคะของตัวคุณให้มากๆด้วยนะ ไพ่ Magical Time นะคะ ได้ Partnership นะ อ่า ในปีนี้นะคะ ตัวคุณจะได้เรียนรู้เนาะ แล้วก็ได้มีการเติบโตนะคะ มากขึ้นนะ แล้วก็ เหมือนกับว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางท่านน่ะ ตัวคุณน่ะ อาจจะ เหมาะกับการมีความรักในลักษณะที่เหมือนเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ เหมือนเป็นคู่หูกันนะเนาะ เออ เป็นแบบคู่หู เป็นคู่บัดดี้กันนะคะ มีอะไรก็ช่วยกันได้ พึ่งพากันได้ ปรึกษากันได้นะคะ ในลักษณะเนี้ย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะเหมาะนะคะ กับสไตล์ของตัวคุณก็ได้นะ เพราะว่าบางท่านตัวคุณอาจจะเป็นแนวแบบ เหมือนกับว่าชอบความอิสระเนาะ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบ ความสัมพันธ์อะไรที่มันดูแบบซีเรียสเกินไปนะคะ ก็อาจจะลักษณะ เป็นแบบเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรักนะคะ เป็นได้ทั้งที่ปรึกษานะคะ เป็นความสัมพันธ์ลักษณะประมาณนี้ไปนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันได้กลับมามีความสุขนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ได้นะ โอเคค่ะ พลังงานภาพรวมนะคะ ของเพื่อนๆในปีนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ ก็รบกวนแอด Line ไอ ดี มานะคะ Line ไอ ดี ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ ก็จะเป็นการจองคิวนะคะ แล้วก็แจ้งโอนเพื่อจองคิวไว้ล่วงหน้านะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดสอบถามตารางคิวว่างกันได้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่รอคิวได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คิวค่อนข้าง ไปยาวแล้วนะ ถ้าหากว่าท่านใดที่รอคิวนานไม่ได้รอคิวนานไม่ไหวนะคะ อาจจะต้องข้ามผ่านไปเนาะ เพราะว่าคิวมันค่อนข้างต้องรอนะคะ เพราะว่าต้องจองคิวไว้ล่วงหน้านะ อ่า ถ้าท่านใดรอคิวได้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามตารางคิวว่างกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ